อ่ะแล้วก็ผ่านมาชุดที่สี่ดูบ้างครับผม แล้วก็ไอ้ข้างหลังก็เป็น Archer Eye Silver แล้วก็ข้างหน้าเป็น Blue Eye กับ Archer Eye Silver ครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเลยครับผม อันนี้มันมี เดี๋ยวนะเหมือนปกโลโก้เก่าที่มันเป็นเดี๋ยวนะ ภาษาไทยติดทับอยู่ โอเค อันนี้เป็นการ์ด หน้าปกครับผม แล้วก็จะมาแยกตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นอ๋อ tuner อันนี้ที่ที่เอาไว้ใช้เป็นวัตถุดิบ synchro อันนี้เหมือนเป็นปราสาทร้าง tuner วัตถุดิบ ตัวหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็คือถ้าบนสนามมี monster เจ็ดตัว ให้การเชิญหรือการใช้การ์ดมนต์การ์ดกับดักนั้นไร้เหตุผลถ้าสำเร็จให้ทำลายการ์ดใบนั้นไป แล้วการ์ด of Flame Bell ซึ่งก็คือเราจะแยกไปตรงนี้ แล้วก็นำการ์ดอาร์ตสนามจากใน deck ขึ้นมือ อ๋อไปตรงนี้แหละ แล้วก็แม็กซี ซึ่งไม่รู้ว่าเอฟเฟกก็คือ ถ้าจะทำการ monster แบบอัญเชิญพิเศษได้ จั่วการ์ดใบหนึ่งนั่นแหละ มันจะวางตรงนี้ แล้วก็อันนี้ Monster Reborn หรือการคืนชีพ monster ครับผมไข่บูอายอีกแล้ว มาตรงนี้แหละ อันนี้ก็คือเอนะ เลือก monster บนสนาม นั่นแหละฮะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็อันนี้ Alex Sunlight Dragon อันนี้ก็คือเอนะ ใช้ monster ที่คำว่า Dragunity ให้มีเวลเท่ากับสี่ดาว เอามาสับขึ้นมือ อันนี้ก็คือรู้แล้วว่า monster จะไม่ถูกทำลายโดยผลจากเอฟเฟกต์ของการ์ดอ่ะอันนี้นำส่ง monster ลงสุสาน แล้วก็อัญเชิญพิเศษ monster ที่เลเวลเท่ากับหนึ่งดาวจากบนมือใน deck ตัวหนึ่งเอง แล้วก็ไอ้นะเทวดา อันนี้ก็คือไอ้นะ monster ปกติจากสนามลงสุสานและอัญเชิญพิเศษมอนจากสุสานตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือไอ้นะทิ้งการ์ดบนมือใบหนึ่งแล้วเลือก monster จากในสุสานกลับขึ้นมือ อันนี้นางฟ้าชายอีกคนแล้วก็ Ultimate Burst ไม่ใช่ดิ Holobino Burst ครับผม อันนี้ก็คือจะไม่สามารถสั่งใช้งานการ์ดกับดักในช่วง Battle Phase ถ้าเกิดมีการใช้เอฟเฟกต์ของมันนะผมแล้วก็นำส่ง monster ที่หงายหน้า เอาไปลงสุสานแล้วจั่วจาก deck สองใบ อันนี้ก็คือตัวเดิมจาก ชุดที่แล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นเสียงคำรามมังกรสีเงินหรือ น่าจะเป็น Law of Blue Eye หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ทิ้งการ์ดบนมือใบหนึ่งเลือกนำ monster ที่เลเวลเท่ากับเจ็ดดาวมากกว่าไอสุสานกลับขึ้นมือ และอันนี้ก็คือสุสานมังกรครับถือว่ามันเป็นรูปโครงกระดูก อันนี้เอฟเฟกต์ของมันคือส่งมอนเผ่ามังกรบนมือลงสุสาน ถ้านำเผ่ามังกรกลับขึ้นมือได้ แล้วก็อันนี้ก็คือ ทิ้ง monster ที่เลเวลเท่ากับแปดดาวแล้วจั่วสองแล้วก็อันนี้ก็คือ มังกรที่เป็นหิมะ เหมือนมังกรหิมะเลย อันนี้ก็เป็นทิ้ง tuner ของมังกรชาเทเท่ากับ หนึ่งพัน หรือน้อยกว่า จากบนมือตัวหนึ่งแล้วจั่วการ์ดจากใน deck สองใบ และอันนี้ก็คือ อันนี้เป็นบูอายก็บวกบูอายนั่นแหละ โอ้อันนี้มีบูอาย Synchro ด้วย เอ้ยดิ อันนี้เป็น Exceed ด้วยผม แล้วก็ไว้ช่องพิเศษ อันนี้ก็เป็น อันนี้นี่ถ้าจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ได้ถ้าเกิด หงายหน้าอยู่บนสนาม ซึ่งเขาให้อีกใบมาหรือเปล่า อันนี้การ์ดเดิมชุดที่แล้ว แล้วก็อันนี้ไคบะแมน แล้วก็ Archer Eye Silver Dragon นะผมซึ่งมันเหมือนผสม Synchro กับ Exceed เข้าไปด้วยอะฮะ แล้วก็หมดแล้วผม อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเสียงคำรามอันกึกก้องของ Blue Eye Volume สองครับผม แล้วก็ อันนี้ก็เป็น Blue Eye Twin Bird และข้างหลังก็เป็น Blue Eye Twin Bird ครับผม ซึ่งก็เคยเหมือนมีในอะไรนะ Duel Link ด้วยอะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเล่น Duel Link เมื่อไหร่อะแหละ เดี๋ยวอาจจะไป stream ถ้าเกิดได้คอมใหม่ อาจจะไปเล่นเนื้อเรื่องเล่นภาคต่างๆ แล้วก็เล่นอีเวนต์นั่นแหละ โอเค แล้วก็เดี๋ยว อันนี้คัดเลือกก่อน อันนี้เป็น การ์ดกับดักที่เหมือนของบูอาย แล้วก็บูอายสปิริตแล้วผม อันนี้ก็เป็นการ์ดเวทเหมือนของนางฟ้าเลย อ๋อพลังโจมตีที่จะลดลง แปดร้อยอ่ะนี้บูอาย สุสานมังกร อันนี้ก็เป็นซินบูอายครับผมอันนี้ก็คือทำลายการ์ดเวทได้เยอะสองใบ อันนี้ก็เป็น tuner ครับผม ตัวไปตรงนี้แหละ อันนี้ก็คือทิ้ง monster จากบนมือลงสุสานอัญเชิญพิเศษที่เยอะเท่ากับหนึ่งดาวลงใน deck ของเราได้ อันนี้ก็คือ deck Exceed อีกหนึ่งครับผมของที่ก็คือการ์ด Exceed นั่นแหละ อันนี้ก็คือจ่าย life point ของเราห้าร้อยใช่ดิพันพันห้าเออพันห้า อันนี้เหมือนตัวเอ ไม่ใช่ Galaxy Eye อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็น การ์ดเดิมจากชุดเก่าๆเดิมๆ อันนี้ผู้พิทักษ์แห่งสุสานวิญญาณนะ อันนี้คือการแลกเปลี่ยนอันเท่าเทียม แล้วก็อันนี้เป็น Dragon Spirit of the White อันนี้ก็คือสามารถอัญเชิญแบบพิเศษให้ tuner ได้ อันนี้ก็เป็น Archer Eye Silver แล้วก็อันนี้เป็นการชี้ทางแห่งแสง อันนี้น่าของ Blue Eye แหละ อันนี้คือ tuner อีกหนึ่งแล้วผมที่เป็นวัตถุดิบในการ tuning ของ Blue Eye อันนี้ก็คือ damage ความเสียหายจะได้รับเป็นศูนย์นะผม อันนี้ก็เป็นไข่ Blue Eye ที่ถ้าเกิดโดนส่งลงหลุมก็คือจะอัญเชิญ Blue Eye พิเศษได้ อันนี้ Holobino Burst ครับผม อันนี้ tuner เหมือนเป็น Sorcerer อันก่อนเป็น เหมือนนักดาบ เฮ้ย อันนี้เหมือนไม้เท้า กายสิทธิ์เลยครับผม ที่จะได้รับพลังโจมตีห้าร้อยถ้าเกิดไว้ใส่ให้ monster ตัวใดตัวหนึ่งครับผม อันนี้ไข่บูอายอีกหนึ่ง ถ้าเกิดโดนลงสุสานก็คือจะมีบูอายขึ้นมือ เสียงคำรามมังกรสีเงิน มันการ์ดเดิมอีกแล้ว อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเลยนะนักบวชหญิงนั่นแหละเอออันนี้เป็นเห็นรู้ว่าช่วง end phase ได้รับความเสียหายเท่ากับ สองพัน life point ก็คือโหดเกินนั่นแหละ อันนี้ก็ โอ้อันนี้ว่าไปก็เหมือนเวนอมนะเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นถ้าเกิดผู้เล่นฝ่ายฝ่ายตรงข้าม แล้วเราจั่ว เราจะเพิ่ม life point ของมันจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ก็คือจัดการได้ยากและอันนี้ Blue Eye Alternative อันนี้ก็เป็นพลังของ Lord of the D Lord of Dragon อันนี้ Tuner อีกหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็น Blue Eye Twin Bird ครับผม ซึ่งจะสามารถฟิวชั่นได้โดยไม่ต้องพึ่งการ์ดฟิวชั่นนั่นแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวจัด deck กันก่อนเลยแล้วกัน โอเค ก็ผ่านไปไปแล้วผม แล้วก็เดี๋ยวมารีวิว deck นี้ต่อครับผม อันนี้เป็น volume สามครับผมเสียงขนาดเอิ่ม Blue Eye อันนี้เป็น Neo Blue Eye ครับผม เป็นข้างหลังก็เป็น Neo Blue Eye เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวแกะนี้ออกเลยแล้วกันนะผม โอเค อ่าแล้วก็แกะออกมาแล้วผม แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็คือน่าจะต้องวางไว้ โอเค แล้วก็อันนี้เป็น Lord of the Dragon โอเค แล้วก็ต้องเปลี่ยน อันนี้ Deep Eye ครับผม แล้วก็ Blue Eye Chaos Max อันนี้ก็เป็นการทำลายเวทมนต์ แล้วอันนี้เหมือน Anubis เลยฮะ อันนี้ก็คล้ายๆไอ้ตัวเทพอียิปต์สลามอะแต่อันนี้ก็เป็นเทพอะไรสักอย่างจะไม่ได้ แต่จะวางไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ Blue Eye Ultimate ไข่ Blue Eye แล้วก็อันนี้ก็คือทิ้ง Tuner ไปครับผมอันนี้เป็น Blue Eye Twin Bird กับวัตถุดิบ Tuner แล้วก็ Galaxy Eye Tachyon นะครับผมวางในหมวด Extra Deck ได้เลย อันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนอันเท่าเทียม อันนี้ก็ไข่ Blue Eye แล้วอันนี้เป็นที่จะสามารถทำให้การโจมตี monster เป็นโมฆะ อันนี้ก็เป็น Assault Wyvern ครับผมโอ้เวนอมอีกแล้ว อันนี้ก็คืออัญเชิญพิเศษเผ่ามังกรนี่ที่มีเลเวลเจ็ดแปดดาวจากในสุสาน ถ้ามี monster เผ่ามังกรถูกทำลายก็คือ จะรีมูฟการ์ดออกจากสุสานให้ออกนอกเกม แล้วก็อันนี้ก็เป็น Dragon Spirit of White อีกแล้ว แล้วก็อันนี้ที่ไว้อัญเชิญ Chaos Max ครับผมอันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน โอ้เดี๋ยวอ่านเอฟเฟกต์ก่อน เอฟเฟกต์น่าจะได้รับพลังโจมตีห้าห้าร้อยโอ้ยมั้ง อันนี้ก็เป็นทำลายการ์ดบนสนามผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามใบหนึ่งนะแล้วก็ Blue Eye Spirit แล้วก็อันนี้เป็นดาบแห่งความมืด การ์ดที่ถูกทำลายช่วง Standby Phase แล้วโอ้อันนี้วางไว้นี่ อันนี้ก็เป็นมังกรที่ไคบะใช้สู้กับไอกามิล่ามปีศาจแล้วผมอันนี้ก็ Ultimate Burst ของ Blue Eye Ultimate แล้วก็ Blue Eye Alternative Blue Archer Eye Silver อันนี้ก็ อันนี้ไม่ใช่ Galaxy Eye ครับผม แล้วก็อันนี้อัญเชิญพิเศษ โดยไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่น แล้วก็ Blue Eye Artwork ภาค Dark Side Dimension เนอะอันนี้ก็คือถ้าอัญเชิญพิเศษก็ จะสามารถโจมตีได้เพิ่มขึ้นนั่นแหละฮะ แล้วก็อันนี้วัตถุดิบ tuner อีกแล้ว แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Blue Eye Neo Ultimate ครับผมอ๋อที่จริงคือ Neo Blue Eye Ultimate แล้วแล้วก็อันนี้มาลอง volume สี่ดูบ้าง อันข้างหน้าก็เป็น Blue Eye Chaos ครับผม แล้วก็เดี๋ยวแกะกันเลย ข้างหน้าข้างหลังก็เป็น Blue Eye Chaos ฮะ เอ้าโอเค อ่ะอันนี้ก็เป็น Chaos ตัว Chaos แล้วผมแล้วก็อันนี้เป็น Chaos Max แล้วก็อันนี้ก็เป็น ความเสียหาย จากฝั่งตรงข้ามกลายเป็นศูนย์ อันนี้ นกคู่ก็คือสามารถการ์ดมนต์พิธีกรรมขึ้นมือได้ อันนี้ลิงครีโบเออเราจะมาไว้ฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็น เหมือน เหมือนเทพธรณีสักอย่างจะไม่ได้ อันนี้ก็เป็น มีไว้อัญเชิญ Chaos Max แล้วก็ไอ้นะ Devilicious Candon นะผม อันนี้ก็เป็น อันนี้เหมือนชาวนะชาวบ้าน แล้วก็ มังกรวายุ อันนี้เหมือนผสมลิงก์ไปด้วย อำนาจแห่งบูอาย แล้วก็ Hieratic Seal of the Celestial Sphere อันนี้ก็เป็นเหมือน วิญญาณกระต่ายปีศาจ อันนี้ก็เป็น Summon Sorcerer หรือเรียกกันว่า Sorcerer แหละ อันนี้ก็เป็น Talisman Dola น่าจะนะ อันนี้ก็คือ Blue Eye Spirit แล้วก็การเพิ่ม life point ให้ศัตรู แล้วก็อันนี้เอเมง แล้วก็การแลกเปลี่ยนอันเท่าเทียม Blue Eye Alternative แล้วก็ Lord of the Dragon อีกครั้งแล้วแล้วก็ อันนี้เป็น Dragon Spirit of White ครับผม โอ้คลิปจะยาวเป็นชั่วโมงแล้ว อันนี้ก็เป็นการ์ดทำลายการ์ดเวทมนต์นั่นแหละ แล้วก็ Black Rose Dragon นะผม ซึ่งมีของภาคไฟดีด้วยแต่เตรียมพิธีกรรมเบื้องต้น แล้วก็ Archer Eye Silver อันนี้ก็คือบนสนามจะถูกทำลายการต่อสู้หากมีเผ่ามังกรนั่นแหละเออ อันนี้ก็คือ อันนี้เหมือนโดนสาปเลย แล้วก็ไข่บูอาย อันนี้ก็เป็นเปลี่ยนสภาพ monster ด้านโจมตีเป็นความหน้าป้องกันหรือตั้งรับนั่นแหละฮะ อันนี้ก็ โฮโรบิโนเบิร์ส แล้วก็บูอาย Artwork Dark Side อีกแล้ว แล้วก็ เป็นอัญเชิญพิธีกรรม อุ้ยมีอีกไข่บูอาย แล้วก็ถ้าการ์ดถูกสั่งใช้งานให้ทำลายการ์ดเวทและการ์ดกับดัก บนสนามทั้งหมด แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ เออบูอายเอาเคออสนั่นแหละโอเคก็หมดไปแล้วผม แล้วก็อันนี้เป็นเสียงคำรามอันยิ่งใหญ่ของบูอายเออ ก็คือเหมือนมีซ้ำเยอะมากเออ รู้สึกว่าของไคบะจะเน้นบูอายเป็นหลักเลยครับผม โอเค แล้วก็แกะออกมาแล้ว อันนี้เป็นหน้าปกครับผมแล้ว เลือกการ์ดแรก อันนี้เป็นซัฟเฟียอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นเอ็กซีดครับผมอ่ะเราจะวางไว้ตรงนี้แหละ การแลกเปลี่ยนอันเท่าเทียม แล้วก็อันนี้ใช้ไม่ได้กับธาตุแสงธาตุมืดครับผมอันนี้ก็คืออัญเชิญ monster เทียบกับหนึ่งดาวที่ใช้อัญเชิญ tuner แบบพิเศษได้ อันนี้เป็นไข่บูอาย อันนี้ก็เป็น การ์ดกับดักการ์ดฟิวชั่น หรือการ์ดเวทมนต์นั่นแหละที่ไม่ต้องใช้การ์ดเวทฟิวชั่น อันนี้ก็เป็นเนี่ยนะ เหมือนเรดไอไม่รู้ใช่ดาร์กเนตเมทัลดากอนหรือเปล่า แต่วางไว้ตรงนี้แหละ มันเป็นของโจโนะไม่ก็คิงฟูบุกิอะไร อันนี้ก็เป็น กับดักของบูอายอัลติเมท แล้วก็ไข่บูอายอีกแล้ว แล้วก็นี่ครับผมนีโอบูอาย ไม่ใช่ดิ บูอายอัลเทอร์เนทีฟไว้เดี๋ยวไม่ใช่ดิบูอายอัลเทอร์เนทีฟอัลติเมทแล้วอันนี้ก็ เพกาซัสมังกรนะผมอ๋อนี่ต้องวางนี้นี่แล้วก็อันนี้ก็คือสามารถอัญเชิญบูอายพิเศษได้ แล้วก็บูอายโซลิดลิงครีโบอันนี้ก็ครั้งแล้วก่อนน่าจะเป็นบูอายโซลิด อันนี้น่าจะเป็นบูอายอาร์บิสแล้วก็ World Galaxy Card Archer Eye Silver Card Fusion นะ Dragon Spirit of White อันนี้ก็การ์ด Dragon Pixie อันนี้บูอาย Alternative อันนี้ก็เป็น Harry Fiber เออ อันนี้ไม่น่าใช่ Dragonic Knight ผม อันนี้แต่แต่ว่าเอฟเฟกใช้ได้ถ้าแต่ยกเว้นกับ Heart Brave Dragon อันนี้ก็ เป็นเลยนะการ์ด Dragon เอลปีอันนี้ก็ Radiant Knight Dragon Zephys อันนี้ก็ อันนี้ใช้เวทพิธีกรรมอีกแล้ว เอ้ยอันนี้ไคจู เรียกว่าเรียกว่าเป็นการ์ดไคจูเลย ไม่รู้ว่าใน Master Duel มันโหดแค่ไหน อันนี้คือ Lord of Dragon แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ Blue Eye Spirit แล้วก็ Blue Eye Twin Burst แล้วก็อันนี้เป็น Blue Eye Artwork ต้นฉบับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอ๋อมันไม่มีชื่อบอกแต่น่าน่าน่าจะเดาว่าเป็นเหมือนมังกรล่ามโซ่สักอย่าง อันนี้ tuner ที่เป็นวัตถุดิบ แล้วก็นีโอบูไอครับผมอันนี้ใกล้สุดท้ายแล้ว เสียงคำรามอันกึกก้อง อันนี้ข้างหลังเป็น Dragon Master มาเกียครับผม โอเค แล้วก็ เดี๋ยวจะแกะจากด้านนี้ก่อน อ่ะ อันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมาแกะอันนี้ก่อน โอ้กลับหัว อันนี้ก็ฟิวชั่นอย่างคาทิเซียหรือ Sparkling Sense วางไว้ตรงหมวด Extra Deck ตรงนี้แหละ อันนี้ก็ Dragon Spirit of Joy การ์ดกับดักของ Blue Eye Ultimate อันนี้ก็เป็น Sparkling Sense นะผมวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ การ์ดเวทของ Lord of Dragon อันนี้ก็ Maximus Dragma เออ อันนี้ก็ May the Servant แล้วก็นี้ Blue Eye Jet อันนี้ก็เป็น Garura Wing of Resonant Light Axilia the Dragma Sense แล้วก็อันนี้ก็คือเอาไว้ Ultimate Fusion ที่เอาไว้ใช้ กับ Dragon Master Magia แล้วก็ Archer Eye Silver อันนี้ก็เป็น Blue Eye Ultimate แล้วก็ Blue Eye Alternative อันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนอันเท่าเทียม Fallen of Albus อันนี้ก็เป็นเหมือนรูปสลักหินของ Blue Eye นั่นแหละฮะ Dragon Spirit of White ไม่ใช่ดิ Blue Eye Spirit อันนี้ก็เป็น d o s e n Rival การต่อสู้แห่งโชคชะตา น่าจะนะ อันนี้เหมือนเป็นนกซินโคครับผมเก็บไว้ อันนี้เป็น ซินโคเอ็กซีที่มาฟิวชั่นกันก็คือเป็นฟูโทสุ แล้วก็อันนี้เป็น ไข่บูไออีกแล้ว แล้วก็ Chaos Max ครับผม แล้วก็ Blue Eye Abyss แล้วก็อันนี้ก็เป็น สามารถ tribute Blue Eye ออกไปได้นี่นี่ก็คือตัวนี้เป็น Blue Eye Thailand โน แล้วก็ Blue Eye แล้วก็อันนี้เป็นอัญเชิญพิธีกรรม อันนี้ก็ไข่ Blue Eye แล้วก็อันนี้เป็น Vision with Eye of Blue Lord of the D แล้วก็ ที่อัญเชิญ Blue Eye พิเศษ แล้วก็อันนี้เป็น นักปราชญ์หรือเปล่าวะ อันนี้ก็เป็น เคสเปียลูวาลิสครับผม แล้วก็อันนี้เป็น เฟเดริสเดอะแดกมาไนท์ แล้วก็ Dragon Master Magia ผมเห็นว่าตัวนี้มันสามารถ negate effect ของ monster ฝั่งตรงข้ามได้ครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่เก่งมากผม แล้วก็หมดไปแล้วผม